สวัสดีปีใหม่แล้ว พ้องไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ เธอเลิงหรือไทยไว้มัน สุขสี ปีใหม่ไม้ สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิงมันสุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน สิ่งที่ล่วงแล้วให้แล้วกันไป อย่าได้ผูกใจอาวรณ์ จับมือกันไว้อวยชัยอวยพร สุขสโมสรเริงรอง ความพลั้งพลาดล่วงเกิน อย่ามางเมินระทม รวมน้ำใจให้เกลียวกลมจงถืออารมณ์อภัย สวัสดีปีใหม่แล้ว พ้องไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกันรับขวัญปีใหม่ เธอเลิงหรือไทยไว้มัน สุขสีปีใหม่ไม้ สุขใจและกายรวมกัน
สวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์ มีความสุขตลอดไป ร่างกายแข็งแรง
สุขสันต์
ก็มีแค่นี้ครับ ไม่
ไว้ก่อน
อาจารย์สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นอาจารย์ที่น่ารักของพวกหนูแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ขอทุกคนมีความสุขมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาสวัสดีปีใหม่นั่นเองนะครับ ก็เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นะครับ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเลยนะครับ ขอให้บันดาลให้อาจารย์นะครับ จงมีความสุขนะครับ ความเจริญนะครับ ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์พูนสุขทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่เฮงเฮงเฮงของอาจารย์ทุกคนเลยครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ enjoy walking นะครับ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทแล้วก็มีสตินะครับ มีความสุขมากๆครับ
ประสานน้ำใจเราไม่ให้ระคางตั้งตนทุกทางอย่างดี มารักกันให้คงมันทวีร่วมกันรับปีใหม่เธอ สวัสดีปีใหม่แล้วของไทยจงแคล้วพ้องภัย ช่วยกันรับขวัญปีใหม่ ทะเล หรือไทยไว้มา สุขสี ปีใหม่ไม้ สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิงมันสุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อนสำราญสำเริงบันเทิงมันสุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน
One two one two three ให้โชคดีสุขีปีใหม่ สิ่งประเสริฐใดหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาษดื่น ทำสิ่งใดจงลุร่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย สวัสดีปีใหม่ครับ